ลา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  ผัวขา ผัวขา ตื่นสิครับผัวขา ตื่นผัวขานี่เมียมาแล้ว
ใครเอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไร
อย่าเอ็ดไปนะคะ ทหารเยอะนะ รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเงียบเงียบไป สนุกด้วยกัน
สนุกออกบ้าบอเลยเฮ้ยทุกอะไรเนี่ย
ยามศึกเรารบยามสงบแล้วก็นัดเจอกันดึกๆไงคะผัวขา
เกิดบ้าบออะไรเฮ้ย
เอ้านี่จำเมียไม่ได้เหรอ
บ้าบอเลยเฮ้ย
แบบ
ไอ้จานโน ทำไมบ้าบอเลยเฮ้ย ไอ้น้อง โอ้ยโอ้ยน้อง
โอ้ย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 จ้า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 เทงจ้าลงจ้าเทงจ้าลงเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวจ้าจ้าลงจ้าลงวันนี้ก่อนจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยใจเย็นก่อนจ้า
จ้าจ้า จ้า โอ้ย
เกือบเคิมไปแล้วเกือบเคิมไป
นี่โอ้ย
มีอดอยากอยู่ด้วย
โอ้ยตาแตกแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นจ๊ะเนี่ยเอ้า
โอ้ย
ไอ้จานองอะมาปั้มฉันเนี่ย
หา
นี่ถ้าเผลอหน่อยเดียวนะสงสัยฉันเป็นผัวมันแน่เลย
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนจ้า
ผัวที่ไหนเป็นเมียทหาร
โอ้ยจ้าเทงจ้าเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นจ้าใจเย็นจ้าใจเย็น
นิด จะเท้งกับจ่านงนี้อย่าบอกนะว่า จ่าสองคนเป็นคู่เก๋กันนะ
เอาไปกันใหญ่เลยเนี่ยฮะ
เกือบแล้ว
จะบ้าไงไม่ใช่ไอ้จานองเป็นคนเดียว
ฮะ
ฉันไม่เป็น
เอา
เฮ้ย
ฮะ
นี่ จ่าโหน่งเป็นเหรอเนี่ยจ่าโหน่งเนียนมากเลยเนี่ยพวกเราไม่รู้เลยอ่ะเฮ้ยจ่าโหน่งเป็นเหรอ
เออนิด ต่อไปนี้นิดว่าพวกฉันคงไม่กล้านอนใกล้ๆกับจ่าโหน่งแล้วคงภาวะทั้งคืนเลยอะ
เออ มือไม้ออกเลย
โอ้ไอโอ่งไอปืน
เฮ้ย
ไม่ได้เป็น
เอา
โอ้โหมือสักขนาดนี้ฮะ
โอ้
ไม่ได้เป็น
แล้วถ้าไม่ได้เป็นแล้ว นี่อะไรอะจ่า
เออเอา
ใส่วิกด้วยอะเป็นกระเทยเลยอะ
อุ้ย
นี่ด้วยอะ
เอา
หลักฐานทนโทษเนี่ยยังเถียงอยู่เลยฮะ
ยังไงยังไงเนี่ยจ้า
โอ้นี่ฟังให้ดีนะไอ้ที่ทำไปเนี่ยฉันไม่ได้เป็น
ฮะ
แต่แม่จ่าเท่งมาสั่งฉันให้ฉันทำแบบนี้ให้ฉันไปสวยจ่าเท่งมันเป็นเกย์หรือเปล่า หาผู้หญิงให้ก็ไม่เอาฮะจับให้แต่งงานก็ไม่เอา นี่ไงแม่ถึงอยากให้ฉันพิสูจน์ว่าแกเป็นเกย์หรือเปล่าจ่าเท่ง
อ้าว แม่
โอ้ย
นี่แม่ฉันแล้วเนี่ย
เออ
ยังไงพรุ่งนี้ฉันก็ต้องจัดการ
จัดการแม่แกเหรอ
แกแหละ
เอ้าเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะหัวขา
ดูพูดหัวขา
โอ้ยไม่เอาแล้วจ้าไม่เอาแล้วพ่อจ้า
ดึกแล้วจ่าดึกแล้ว
เออ
เกือบแล้ว
ตื่นก็หมดตื่นก็หมดเนี่ย เอาขอให้พลทหารทุกคนนะมีความสุขกับครอบครัวกับพ่อกับแม่ญาติพี่น้อง นะ ตามสบายเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับลูกเต้าอยู่ในกรมนี้ มีกฎมีระเบียบมีวินัย
จ่าเท่งแกล้งผมครับ
และนี่ที่เห็นเนี่ยคือพลทหาร
จ่าเท่งแกล้งผมครับ
จานง นิสัยไม่ดีก็ต้องลงโทษกันอย่างนี้ วิ่งไปเรื่อยจนกว่าผมจะสั่งหยุด
แหมวันนี้วันที่ 12 สิงหาวันแม่เนาะเห็นแม่แม่ลูกๆก็นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วโอ้ยอดปลื้มใจไม่ได้ขอให้มีความสุขนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะนี่มีลูกเป็นรั้วของชาติมันก็ภูมิใจอย่างนี้แหละนะถึงแม้ว่าจะนานๆได้เจอกันก็มีความสุขนะ
แม่นะ
ตามสบายจ้า
นี่แหละแม่
<laughs> ฮะ
ยามมีศึกเรารบยามสงบเราพบแม่ นี่นโยบายของผมพยายามผลักดันเขาอยู่ในค่ายนี้
ดีลูก
นะครับมันดูอบอุ่นดีแม่
ดีดีดี
เดี๋ยวแม่กินข้าวเรียบร้อยเลยนะ
ได้ได้จ้าจ้าจ้า
จ่าเท่งแกล้งผมครับ
อ้าว
จ่าเท่งแกล้งผมครับจะโอ้ย จะเป็นลมแล้วครับคุณแม่
โอ้โห
คุณแม่จ๋า ลูกติ๊งโหน่งดาวรุ่งจะเป็นลมแล้วครับคุณแม่
เพ่งทำไมไปทำโทษโหน่งเขาแบบนี้ล่ะโหน่งไม่ต้องแล้วลูกนั่งนั่งมานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกันมา
ไม่ได้หรอกครับคุณแม่
ทำไมอ่ะ
มันเป็นคำสั่งของเจ้านายครับ นี่คุณแม่เชื่อไหมตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้ทานข้าวแล้วครับคุณแม่
โอ้ดูสิไปทำเขาแม่จริงๆ
หิวจนท้องร้องจอกจอกจอกแล้วครับคุณแม่
เอากินน้ำก่อนไหมลูกมันเสีย
มีบางงานแล้วครับคุณแม่ ลูกโหน่งไม่เคยทานแบบนี้แล้วครับคุณแม่ไอ้ไม่ให้กินข้าวไว้เท่าไหร่ละครับคุณแม่ครับคือจ่าเท่งอ่ะเมื่อคืนนี้ทั้งเตะทั้งต่อยเลยครับ
เอา
ลูกติ้งโหน่งอ่ะน่วมไปหมดแล้วครับไม่ตายนึกว่าติ้งโหน่งไปกระสอบทราย
มันก็สมควรโดนเลยล่ะ
ดูสิครับคุณแม่
ไปแกล้งเขา
นี่แม่
ฮะอะไร
แล้วแม่ไปเอาข่าวอะไรมาจากไหนวะว่าหนูเป็นกระทงกระเทยเป็นกลมเป็นเกย์อย่างนี้แล้วให้อาจารย์มาทดสอบหนูได้ไงอ่ะ
ไม่ไปเอาข่าวอะไรมาละคิดเองคิดเอง โอ้ยมันก็กลัวสิไม่เห็นเหรอก็เป็นกันตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวนี้ เป็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ แล้วก็ตั้งแต่ที่เท่งไปรบอะโดนกระสุนมาเฉียวเป้ามาคราวนั้นอะแม่ก็ไม่รู้ว่า เท่งอะเปลี่ยนแปลงอะไรไปหรือเปล่า
ยังเหมือนเดิมเลยแม่
มีหรือเปล่ามีใช้หรือเปล่า
พูดซะดังเลย
เนี่ยเหมือนเดิมแล้วทำไมไม่ยอมแต่งกับเพื่อนแม่
แม่พูดซะดังเลย ก็ให้เพื่อนแม่อดมาก่อนแล้วกันก็คุยกัน
โอ้ยคุณแม่ครับนี่ถ้าผมเป็นลูกคุณแม่ถ้าติ๊งโหน่งเป็นลูกของคุณแม่ติ๊งโหน่งตามใจคุณแม่ตลอดเลยนี่แสดงว่าหล่อเลือกได้สิครับจ่าเท่ง
ไอ้นี่นะ
เนี่ย
เอาอีกแล้วดูสิครับคุณแม่
ทำไมใช้อำนาจบาดใหญ่อย่างนี้เล่าเรานี่นิสัยไม่ดี
โอ้ย
จะทำโทษให้อีกแล้ว
จริงเลยเชียว
มากินข้าวลูก
โอ้โหคุณแม่ทานนะครับทานให้อิ่มเห็นคุณแม่ทานได้ผมก็อิ่มใจแล้วครับคุณแม่เมื่อกี้ผมวิ่งเหนื่อยๆนะเห็นหน้าคุณแม่นะมันเหมือนมี กำลังใจครับคุณแม่ คุณแม่จ๋าติ๊งโหน่งทานส้มตำข้าวเหนียวมานานแล้ว
นั่นไง
วันนี้ติ๊งโหน่งอยากทานหูฉลามครับ
โอ้ยไปกินหัวปลาดุกเนี่ย
ดูสิคุณแม่
ไป ไม่เป็นไร
ปากคอเราะร้าย
วันนี้วันแม่แม่ไปเลี้ยงติ้งโหน่งเอง
ไม่ได้แล้วครับคุณแม่ผมต่างหากต้องเลี้ยงคุณแม่
น่าไปแม่ไปเลี้ยง
วันนี้ผมกินหม้อละ 2,000 นะครับคุณแม่
2,000ได้แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเดี๋ยวมาเก็บเงินที่เท่ง
โอ้ครับ ผมจะเน้นหูเลยครับคุณแม่
ค่ะ
อยากกินหูหลาม
กินเตกิน อ่ำมาไงลูก
คุณแม่ครับลูกติ๊งโหน่งเผ็ดอะครับ
ฮะ ต้มจืดไม่เผ็ดลูก
มันมีพริกไทยอะครับคุณแม่
ชีวิตเคยแบบเพื่อนเอาต้มจืดราดหัวเคยไหม
หมอพิมพ์ครับปล่อยพี่